เรียกหมู นะ ได้เฮ็ดสวนกับเก็บของ ขุดแปลงผักไว้ถ่า แต่ว่าก็ขุดซื่อๆเพราะว่าอัน ดินมันเซาแก่นเพราะว่าหิมะละลายเนาะ บัดนี้ฝนมันตกนำเมื่อคืนนี่เบิดคืน มันก็เลยดินอ่อน แต่ว่าอันพยากรณ์อากาศว่ามื้ออื่นวันพุธ ฝนตกอีกว่าซั่นโอ้ยอันหิมะตกว่าซั่นอ้าว หายใจเทละมื้อก็มาอีกอย่าเฟิ่มมาเถอะเว้ย บางต้นทิวลิปขึ้นงามงามเพิ่นเอา ไปทำอะไรตรงนั้นล่ะลูก ยังต้องเก็บกวาดอีกเยอะ บ่ว่างเด้อพี่น้องไอ้ช่วงนี้ งานหลาย งานเยอะ ปรับปรุงบ้าน ทำความสะอาดบ้านนำ บ้านต่อไปก็สิเป็นซ่อมละบัดบ่ค่อยสิบ่ว่างดอก แต่ว่าก็สิมีอัปเดตไอ้ลงคลิปไปซุมื้อนั่นล่ะพี่น้องตามกฎเขาเนาะ ขอติดไว้ก่อนเด้อเพื่อนฝูงเอ้ย ยามเขาไปตรวจสอบเขาก็ไปหาคือเก่านั่นล่ะ ทำความสะอาดเบิดมื้อพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเก้าอี้ที่จะไอ้ ที่เอาไปถิ่มน่ะเนาะสิรอบริจาคน่ะเนาะ เก้าอี้ไม้ บ่เทื่อฝนตกมาใส่เนาะเพราะว่าเดือนไอ้สัปดาห์นี้เขาว่าเขาบ่มาเอา ฝนตกหิมะยังอีกอยู่วันพุธว่าซั่นมื้ออื่นนี่ ก็เลยห่อไว้ซะก่อนน่ะเนาะ เอาออกจากบ้านนั่นได้สภาพใดก็ส่ำนั่นล่ะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็ได้เทิงได้เฮ็ดสวน แล้วก็ของน่ะหมู่นั้นถิ่มเบิดเด้อพี่น้องนั่น เตียงเหล็กสองชั้น บ่ได้ใช้งานเนาะซื้อมา คือว่าอยากเอาออกจากบ้านซื่อๆนะพี่น้องเอาถิ่มให้เบิด นี่คือขยะทั้งเบิดเด้นี่ หลายคักบ่พี่น้อง แล้วก็พี่อีกโอ้ย บัดนี้อยู่ในบ้านอีกเด้สองห้องพี่น้องเอ้ยบ่จักเสื้อผ้าบ่จักไอ้ถ้วยชามน้ำมาก่อนนั่นล่ะ คือว่าเอาถิ่มให้หมดน่ะนะ ล่อถิ่มล่อรถไอ้ เป็นรถไอ้10ล้อนะเหมาเขา เขาจักเขาสิมาเอามื้อใดดอกแต่ว่าอาทิตย์นี้เขาว่าอากาศแย่บ่ทันได้มาว่าซั่น เห็นบ่ ก็เฮ็ดมัดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงไว้เนาะ เก็บเป็น 100 ถุงพี่น้อง อีกสองห้องอยู่ใต้ดินนะ เจ้าคิดเบิ่ง เฮือนหรือขยะเคลื่อนที่ก็บ่จัก แบบว่าจักของดีของบ่ดีก็คือเอาถิ่มเบิด ให้เฮือนโล่งหั้นนะ แก้ไขเฮือนใหม่ทั้งเบิดเลยหั้นนะพี่น้อง เอาถิ่มบ่ให้ยังจักอย่างโลด ไปก็คือว่าให้มีแต่เสื้อผ้าโลดหั้นนะ ส่วนมากเขาก็บ่เก็บเอาดอกพี่น้อง เขาก็ถิ่มโลดเนาะ มันบ่คุ้ม เสียเงินค่าเอารถมาอันเหมาถิ่มนี่ก็พอแฮงแล้ว ใครก็สิขนมึง มาให้แม่ดูก่อนเนี่ย แม่ก็เฮ็ดสวนดอกไม้นี่ มื้อนี้ได้หลายเวียก นี่เห็นบ่ เฮ็ดสวนดอกไม้ แล้วก็เฮ็ดสวนผักนำเด้ มื้อนี้หลายอย่างหลายงาน